ที่เราใช่ไหมเราก็ให้ท่านพิจารณาไปแต่นี้ถ้าต้องการข้อมูลเดี๋ยวใส่เพิ่ม เออเห็นน้องเปิ้ลเขาบอกอยู่ ไม่ก็แกก็บอกแล้วบอกโดยตรงหรอก ใช่ไหมอ้าง เออ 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 ลองแล้วไอ้กระสุน เอาซองวางมันจะล้างแล้วก็ใช้ได้เลยไม่จะอุดไว้
ใกล้ถึงยังอยู่ใกล้ๆหลังด่านเองไม่ไม่ใช่
อ่ามันผมก็เกือบหลุดเนี่ยแต่พอดีที่เขาจอด
วันที่ท่าน พดบอกไม่กูผมซัดไปโน่นไปถึงแม่
ไม่ได้เดี๋ยว
เอานิดเหมือนเดิม คือเหมือนเดิม
เอาคือ
งัดมันทะลุมาเตาก่อนเส้นเนี่ย
พอบอกพี่ก็กะไปบึ้
วันนี้ก็ลงนะ
อ่าตรงนี้ในส่วนของ ตำรวจตระเวนชายแดนสามสี่หกนะครับก็ลาดตระเวนเส้นทางตามปกติในช่วงนี้ที่เรามีการลาดตระเวนเส้นทางหลายๆส่วนก็ผ่านมาเห็นสังเกตด้านข้างทางนะครับใส่ถุงดำไว้ก็สงสัยก็ลงมาเปิดดูก็เป็นอาวุธปืนคาดว่าคนน่าจะนำ มาทิ้งไว้ข้างทางลักษณะไม่ใส่เข้าไปในตรงข้างที่ทิ้งขยะถ้าถ้าทิ้งตรงนั้นอาจจะมองไม่เห็นวิ่งข้างทางนี่สังเกตพอพอสังเกตเห็นได้นะครับพอดีตชดก็ พบเห็นพอดีแล้วก็เลยเอาออกมาดูพบว่าเป็นปืนอาก้าหนึ่งกระบอกพร้อมซองกระสุนแล้วก็กระสุนห้านัดสภาพเนี่ยได้เป็นลักษณะของการ เก่าโดยการเก็บไม่ได้ใช้งานแต่ว่ามันสามารถกลับไปใช้งานได้อีกเพราะว่าในลักษณะของการเก็บเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้คืออาจจะระบีไว้ด้านในทั้งลำกล้องทั้งเครื่องห้องเครื่องส่ง ที่จะเป็นห้องลูกเลื่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยังสามารถเป็นปืนที่นำกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้มีการเก็บไว้แต่อาจจะเกรงในเรื่องช่วงนี้ที่มีการตรวจลาดตระเวนร่วมกันของทหารตำรวจแล้วก็ส่วนต่างๆในการตรวจค้นก็อาจจะกลัวความผิดก็เลยนำมาทิ้งไว้ครับ